ครับสวัสดีครับ มื้อนี้ก็ มาตกปลาครับมาตกปลาในบ่อเจ้าของเลยครับพี่น้อง บ่เคยมาตกจักเทื่อดอกครับหลังจากน้ำท่วมมาก็ บ่ได้ตกบ่ได้มาใกล้เลยครับพี่น้อง บ่ได้มาหากินเที่ยวจักมีปลาเหลืออยู่บ่ ที่น้ำซีท่วมชุดนั้นครับ นี่ก็มาลองตกเบิ่งครับ หลังจาก มีอุบัติเหตุรถล้มรถเฉี่ยวล้มครับ บาดเจ็บมากอะ เกือบสองอาทิตย์เลยครับ เกือบสองอาทิตย์แล้วครับเกือบสองอาทิตย์เหลืออีกมือนึงครับ ที่ได้สองอาทิตย์นะครับ กับบบลงซี่ลงหยังบ่ได้ดอกครับลงน้ำลงหนองก็ไปหาใส่เบ็ดใส่ มองก็บ่ได้ดอกมื้อนี้ก็มาหาตก ปลาอยู่นี่แหละครับถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ เหยื่อสิขีดตะเดือนครับ พี่น้อง ตามบ้านเฮาก็ขีดตะโลยขีดตะเดือนนี่แหละครับพี่น้อง เอามาทกเบิ่ง หาคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับที่หมดคลิปแล้ว ที่พี่น้องเบิ่งทุกมื้อนี่ก็ หลังจาก อุบัติเหตุนั่นครับเป็นมีคลิปเก่าที่ครับที่หาไว้บ่ทันได้ลงครับ ก็เลยได้คลิปเก่าแล้วมาลงให้พี่น้องเบิ่งครับ บ่แม่นคลิปเก่าที่ลงแล้วเด้อครับที่หาไว้ครับบ่ทันได้ลงครับเป็นคลิปเก่าที่ลงแล้วก็เอามาลงอีกบ่ได้นะครับ ตัวถูกปิดช่องครับอันนี้ก็ เอา คลิปที่หาไว้ก็ดีอยู่ครับที่มีคลิปไว้ครับถ้าบ่มีคลิปไว้ก็โอ้บ่ได้ลงไปแบบเกือบยี่สิบมื้อพุ่นแล้วนี่ก็ได้สองเกือบสองอาทิตย์แล้วครับ จังซั่นก็สิขาด บ่ได้ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับพี่น้อง ดีที่มีคลิปเก่าไว้ครับอันนี้ก็มาทดลองเบิ่งครับพี่น้อง เอาด้ามไม้ไผ่เด้อครับพี่น้อง ลองเบิ่งลองเบิ่งครับ คือเงียบแท้เนาะ โอ้ โยนลงไปคือบ่หอยจับขึ้นมาเลย อู้ อู้ถือต้น อู้ ครับ อ่ะ มาเลยครับ อีครับ นี่พี่น้อง มานปลาเทโพครับพี่น้อง ครับ มาแล้วมาแล้ว ตัวงามๆอยู่พี่น้องตัวงามๆเลยนี่ครับ ปลาเทโพโอ้กินเลิกตัวนี้ โอ้ปล่อยให้กินเลิกหมด ครับ ปล่อยไว้ด้นกินเลิกปลดยากได้มันนี่ ปลดอะไรได้เนาะนี่เนาะ โอ้โหดีกว่าหลุดครับ ครับ อืมพอได้ต้มอยู่ครับ อืม อืม โอ้เหยื่อก็ยัง เก่าอยู่ครับ ตกเอาแต่เหยื่อเก่าเนี่ยครับพี่น้อง ตกไปอีกก่อน รอลุ้นอีกครับ ตอดอีกแล้วพี่น้องตอดตอดตอดอีกแล้ว ถึงบ่จึ๊บอู้ หักอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ดินครับพี่น้อง อือ นี่ครับ ครับมาอีกแล้ว อือ อืมครับ ลงไปอีกก่อน โอ้ อึ๊บ โอ้ บัวติดครับบัวติดเออ ทิมไปเนี่ยดึงเลยเลยครับจมไปเลย บัวติด ปลาอย่างนอกกินบัวติด อืม ครับ อีก อืม นี่ก็จะเอาผักครับเอาผักมาล่อมันก่อนครับ ผักมาล่อให้มันกินครับ อืม ฮะ งัวมันเห็นผัก จะมากินผักครับ อืม ก็ได้ครับ ได้แล้ว ครับ โอ้ไข่ด้วยพี่น้อง เก็บไข่เลยต้น โอ้ มาแล้วครับ อืมครับ ก็ได้อีกแล้วตัวหนึ่งอีกแล้วครับ หลังจากบาดเจ็บครับพี่น้อง หมดทันดีหรอกครับพี่น้องขา ยังเสียเส้นเจ็บเอ็นอยู่ครับเลยมาทาตกปลานี่ในบ่อไปกินครับ พี่น้องเอ้ยหากินกันยากครับหากินในบ่อแท้ยังหาบ่ได้กินครับ อยากมาตกเบ็ดก็ ถือแต่ สี่ตัวห้าตัวแรกเลยครับ ก็ปล่อยให้ดิ้นจักน้อยนี่หายหมด เงียบ บ่กินอีกเลยครับอันนี้ ตกมาจนเป็น สองสาม ชั่วโมงแล้วบ่ได้ครับพี่น้องบ่กินเลย ครับ นี่ก็เศร้าซ้ำนี้แหละครับ ก็ได้จากตัวนี่ สี่ห้าตัวครับพอแต่แล้วเศร้าอยู่แล้วแรงอยู่ครับพี่น้อง นี่ เนาะ ปลาเตโพงามๆอยู่ครับพี่น้อง ก็พอ ก็พอแล้วแรงอยู่แล้วครับ <coughs> ตอนนี้แหละครับแต่มีกับบายแห้งเลย ตั้งแต่กินข้าว เที่ยงน้ำครับพี่น้อง บ่มานเนาะครับมานซ้ำนี่แหละครับสี่ห้าตัวนี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็สิกลับบ้านก่อน คิดว่าคลิปมาตกปลาในบ่อนี่ก็อาจสิว่าที่ บ่ยากนะครับ แต่จริงยากเด้อพี่น้อง อาทีแรกกินเลยครับพี่น้องสองตัวสามตัวนี่ได้ พอที่หาตัวแล้วก็เริ่มแล้วครับ เดี๋ยวบ่กินแล้วหูครับ หู ครับพอได้ต้มอยู่ครับตอนนี้ก็เอาแล้วครับพี่น้อง หลังจาก เจ็บขามาเป็นสองอาทิตย์แล้วครับก็ ได้ไปหาอยู่ไสแล้วครับให้พี่น้องดูคลิปเก่าเท่านั้นแหละครับรับมื้อนี้ก็ ขอลาไปก่อนเด้อครับพี่น้องให้พี่น้องติดตามเบิ่งคลิป ต่อไปอีกครับ จะหาคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อครับ พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ